ช่อนไซส์สวยเต็มคำเลยนะ
ช่อนครับกับเคอร์ฟิวครับ
ปลาเหยื่ออะไรคือที่เด็ดเอาเลยครับ
มียันครับยันเรียกปลา นะครับลองถ่ายยันครับ ยัน เหยื่อหัวยัน
เซลฟี่ถ่ายรูปกับเกลือเนี่ยฮะ
สวัสดีครับผมโอเว่นซีครับวันนี้ก็มาตกปลาแถวบ้านผมเองครับแถวเทียนทะเลนะครับ ก็ได้มารู้จักกับ เพื่อนคนหนึ่งครับเป็นเพื่อนใหม่นะครับ ซึ่งเป็นผู้นำเข้าเรือตัวนี้ครับอลูนะครับ ซึ่งอลูตัวนี้ผมชอบมาก มันกว้างครับดูครับ กว้างมากเลย ผมเคยเห็นเรืออลูหลายๆลำนะครับ ขนาดฟุตเท่ากันนะครับ แต่ความกว้างนี่จะแคบกว่านี้นิดนึงนะฮะ และตัวนี้ความกว้างแล้วก็ท้องเรือเนี่ยเป็นท้องวีนะฮะแต่เป็นวีกว้างนะครับทำให้โครงน้อยกว่าเรือปกตินะครับนะฮะผมได้อยู่กับผู้นำเข้านะครับนี่ครับน้าแม็กนะครับน้าแม็กซึ่ง
สวัสดีครับผมแม็กครับ
แล้วก็
สมชายครับ
น้าสมชายไพโอเนียนะครับ
ครับ
คุณหน้าตากันอยู่นะครับ
ครับผม
นี่ครับ วันนี้ก็ได้มาเยี่ยมเยียนถึงบ้านครับ ถึง นี่ครับบริเวณบ้านเขาเลยนะครับ เป็นบ่อนะฮะน้ำก่อยนะครับ ซึ่งมีปลาช่อนเยอะมาก แล้วก็มีปลาชะโดด้วยนะครับก็เลยได้มา ชมเรือใช่ไหมพี่สมชาย
ใช่ครับ
มาดูเรือครับ เรือเขานี่สุดยอดทั้งนั้นนะฮะผมจะถามว่านะแม่ครับ เรือตอนนี้เรามีกี่ฟุตมั้งครับที่อยากจะแนะนำ
ครับผม ก็เรือรูนะครับก็จะมีทั้งท้องวีและท้องแบนนะครับขนาดตั้งแต่10ฟุตขึ้นไป
เพื่อนๆเขา ฮะ
จนถึง14ฟุตสูงสุดนะครับผม
ก็หมายความว่า10ฟุต11ฟุต
12ฟุต
12ฟุต 13 ฟุต
13 ฟุต 14ฟุต
14ฟุตนะครับเหมาะมากสำหรับบ้านเราใช่ไหมน้าสมชาย
ครับผม ใช่ครับเหมาะมากครับ
ใช่ครับแล้วนอกจากเป็นเรือตกปลาแล้วเราจะมีเรือแบบประเภทไหนด้วยบ้างครับจะมีประเภทอื่นไหมครับ
ครับ
ก็นอกจากเรือตกปลาก็จะมีเรือประเภทที่เป็นท้องแบนขนาดใหญ่ที่เอาไว้ไปทำเรือกู้ภัยเรือป้องกันบรรเทาสาธารณภัยต่างๆด้วยครับ
ก็หมายความว่าเวลาน้ำท่วมใช่
อย่างนี้
อ่า
ใช่ใช่
ไหม
ใช่ใช่
ใช่
น้ำท่วม
ใช่
ใช่
ก็เอาเรือลำนี้ สามารถมีเรือลำนี้ไปช่วยเหลือชาวบ้านได้ด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะ
อย่างนี้อบตตามหมู่บ้านตามตำบลตามอำเภอทั่วไปอยากได้เรือ ท้องแบนก็ติดต่อพี่
ครับผม
ติดต่อที่นี่ได้
ได้นะพี่
ติดต่อได้เลยครับผม
เลยครับผม ผู้นำเข้าคือบริษัทอะไรนะครับ
บริษัท ULTRA MARINE ครับผม
ULTRA MARINE นะครับเป็นน้องใหม่
เอาตรามา
เป็นบริษัทน้องใหม่ครับ
สำหรับเรืออลูที่เก่งที่สุดนะครับ เท่าที่ผมเคยสัมผัสมา ผมก็เลยซื้อมาลำหนึ่งนะครับ ที่ประกาศให้เพื่อนๆดูนะครับ ทีนี้ที่ผมมานี่นะฮะผมมี คือมันน่ายินดีมากสำหรับน้องๆที่มีงบน้อย
ใช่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 
นะครับเพราะเรือลำนี้นะครับ นอกจากจะราคาเป็นกันเองราคาถูกแล้วยังไงอีกนะพี่ลำชัย
มันยังสามารถผ่อนได้ด้วย
ผ่อนได้ด้วยนะครับ
ผ่อนได้ด้วยนะครับ
ไม่ต้องซื้อเงินสดนะครับ ขอให้ท่านมีบัตรอะไรนะครับ
มีบัตรกสิกรกรุงศรีหรือว่ากรุงไทยครับผมก็สามารถผ่อนได้3เดือนจนถึง10เดือนเลยครับผม
ครับหรือว่า ก็คือ3เดือน6เดือน9เดือน
10 เดือน
10 เดือนประมาณนี้นะครับก็
10 เดือนโอ้โห อย่างนี้ผ่อนเดือนเท่าไหร่ครับพี่แม็ก
ก็เริ่มต้นผ่อนเดือนละประมาณ2,500กว่าบาทครับผม
ฮะ
ถูกขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โห 2,500 กว่าบาทก็ไปขี่ได้เลยไปขับได้เลยก็เป็นเจ้าของเรือได้เลยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับผม
นี่ผมชอบตรงนี้แหละครับ
ดอกเบี้ยแพงไหมครับ
ดอกเบี้ยก็ไม่แพงครับ 0.8% โดยประมาณนะครับ
0.8
0.8% เท่ากับเดือนหนึ่ง200 กว่าบาท
200 กว่าบาท
เดือนหนึ่ง 200 กว่าบาทดอกเบี้ย
โอ้โห
รวมเป็นเสร็จ10 เดือนก็คือไม่เกิน
โคตรถูกเลยครับ
2,000
ก็กับถูกมากเลยครับ
ประมาณนั้นครับ
สำหรับ
แล้วก็
คนที่ต้องการเรือนะครับผมว่าพลาดไม่ได้แน่นอนผ่อนได้ด้วย
ครับ เยอะมากนะครับ เยอะมากเพราะหมายบ้านเรานี่เป็นหมายตามเขื่อน
ใช่ครับ
ตามคลอง
ใช่ครับ
ก็เนี่ยฮะเดินตีทุกวันนี้เดินตีกันทั้งนั้น
ใช่ครับ
แต่เอาปลาไม่ได้เพราะไม่มีเรือ
ใช่
แล้วน้องๆเขาต้องการเรือ น้องๆน้าๆที่ต้องการเรือเนี่ยฮะติดต่อมาเรามาทางเราได้เลยนะครับ ก็คือน้ำแม็กหรือบริษัทอะไรนะครับ
ULTRA MARINE ครับผม
ULTRA MARINE นะครับ เมื่อเช้านี้เราให้ดู VTR แล้วฮะว่าผมนั่งกับน้ำชัยน้อยกิโลครับ
ประมาณ65เอ้ยไม่ใช่ขอโทษ85ครับ85
85ผมอีก65นะครับเรือขนาดที่ผมใช้อยู่12ฟุตนะครับสบายสบายเลยครับผมฮะ
สบายสบายเลยครับ
ขนาด11ฟุต10ฟุตนี่โอ้โหกว้างใหญ่มากเลยครับผมมาชอบมากเลยไม่มีโครงครับ
ยกเบาด้วยนะครับเมื่อเช้าเราก็ยกคุณสองคน ULTRA MARINE ด้วย
ยกเบา ถ้า10ฟุตนี่ก็คนเดียวสบาย
คนเดียวครับ10 ฟุตยกคนเดียวได้เลย
ถ้า 12 ฟุตก็2คนนะครับ
ครับ
ยกหัวท้ายสบายเลยครับนะฮะเดี๋ยว น้าแม็กครับ
ครับผม
ทีนี้ถ้าน้องๆเขาต้องการอยากจะซื้อเรืออยากจะผ่อนเรือนี่
ครับ
ตอนนี้ก็คือน้องใหม่นะครับคืออนาคตเนี่ยเราอาจจะมีทั่วประเทศนะฮะแต่ตอนนี้ให้มาหาที่ แถวไหนนะครับ
ซอยเทียนทะเล19ครับถนนบางขุนเทียนชายทะเลครับ
ถนนบางขุนเทียนนะครับหรือว่าซอย หัวกระบือหรือว่าเป็น
อยู่
ที่เขามากินไอ้ข้าวทะเลไอ้กินอะไรนะ
ใช่ใช่ใช่ตรงที่เป็น
ครัวแสวงซีฟู้ด
ครัวแส
ครัว
ปลา
วง
แสวงซีฟู้ด
กระเบนซีฟู้ด
ปลากระเบนซีฟู้ดที่ว่าเวลามาแถวพระราม2อ่ะมันจะมีที่เดียวนะครับ
กระเบนซีฟู้ดใช่ใช่ใช่ อืม
นะฮะที่เขามากินข้าวอาหารทะเลกันเยอะๆนะครับ
ใช่เป็นแหล่งรวมอาหารทะเลครับ
ครับ
อยู่ใกล้ๆกันนะครับเบอร์โทรบอกได้นะครับเบอร์อะไรครับ
บอกได้ครับ 0971542050 ครับผม
โหอย่างนี้
แล้วเราจะขึ้นให้ข้างล่างนะครับ
ใช่ใครต้องการเรือก็โทรได้แล้วนะแม่ผมถามอีกนิดนึง
ครับผม
ครับผม
แล้วอย่างร้านค้าต่างจังหวัดเนี่ยถ้าเกิดสนใจเรือของ ULTRA MARINE เนี่ยเราสามารถสั่งแล้วก็คือไปสต็อกไว้ที่ร้านค้าได้เลยไหมครับ
ครับ
สั่งแล้วเป็นสต็อกได้เลยครับผมก็มีบริการขนส่งทั่วประเทศ
ครับผม
ส่งอ๋อส่งถึงที่ด้วย
ครับผม ใช่ส่งถึงที่ทั่วประเทศครับผม
ส่งถึงที่ด้วย
อ๋อแล้วนักตกปลาอยากได้เองก็ติดต่อที่พี่แม็กก็ได้
อ๋อ
ติดต่อเองได้ครับผม
ครับผมอะ
อ๋อแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดร้านค้าต้องการที่เอาไปจำหน่ายต่อหรือว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายนี่ก็พี่แม็กก็มีราคาพิเศษให้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับมีสามารถติดต่อเข้ามาได้
นี่แล้วครับผมอะ
สุดยอดได้เลย
ครับ
ก็คือพูดง่ายๆนะฮะทั่วประเทศไทยนะครับสามารถติดต่อมาทางนี้ได้เลยนะครับอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับผมมาของบริษัท ULTRA MARINE นะครับอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายให้ทั่วประเทศเลยครับเพราะว่านักตกปลาบ้านเรานี่เยอะมาก
เยอะจริงๆครับและอีกอย่างหนึ่งอยากได้เรือทุกคนแต่ปัญหาหลักก็คือหนึ่งบางครั้งบางทีเรือประเทศเราหรือบ้านเราเนี่ย
เยอะจริงๆฮะ ครับ
ค่อนข้างที่จะราคาสูงตอบโจทย์ประเทศเราไม่ได้
ราคาสูงแล้วก็ที่สำคัญนี่บางทีคนงบน้อย
ใช่งบน้อย
นะฮะมนุษย์เงินเดือน
ใช่ครับ
นะครับผมอะถ้าเรามีโอกาสอย่างนี้อย่าพลาดนะครับ ผ่อนได้ด้วยครับผมนะ
เดือนละ 2-3 พัน
ใช่ครับ
ครับผมอะเดือน 2-3 พันดอกเบี้ยเดือนละ200-300กว่าบาทแล้วแต่ขนาดฟุต
แน่นอน
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
นะครับผมอะเนี่ยฮะน่ายินดีมากเลยครับนี่แหละครับที่ผมอะมีข่าวดีมาบอกนะฮะน้องๆอย่าพลาดนะครับ นะฮะเรือลำนี้นะฮะนั่ง3 คน4 คนสบายครับ ติด
บริการปูแบสให้ด้วย
ครับติดเครื่องสักประมาณเท่าไหร่นะพี่สมชาย
15 แรงก็วิ่งฉิวแล้วครับ
15 แรงนะครับ
15 แรงนี่วิ่งลอยเลย
นะฮะอันนี้ผมใช้มอเตอร์ไกด์เอานะครับตีตามอ่างเล็กๆนะฮะบ่อทรายหรือว่าตามห้วยหนองคลองบึงนะครับที่ว่าไม่ใหญ่ไม่กว้างมากนะครับผมก็จะใช้มอเตอร์ไกด์นะครับผมอะ
เคลื่อนย้ายง่าย
แต่ถ้าเขื่อนนะฮะเขื่อนก็
ถ้าเป็นเขื่อนก็ใช้เครื่อง15 แรงครับ
เครื่อง 15 แรงกำลังสวย
แล้วก็มอเตอร์ไกด์ ติดข้างหน้าอีกตัวหนึ่งก็ใช้ได้ดีนะครับ
นะฮะครับ
ลงได้ทุกเขื่อน
นะฮะ
จริงๆเรือตัวนี้นี่มันไม่มีการคว่ำแน่นอน เพราะว่าคือข้างล่างตรงเนี้ย
ครับ
มันจะมีแผ่นโฟมรอง
แผ่น
ใช่ครับ
เต็ม
โฟมอัดฉีดโฟมรองอยู่นะครับนะครับผมอะนะ
ฉีดใช่ฉีดโฟมรอง ปลอดภัย 100% ครับ
ปลอดภัย 100% โอเคครับนะสมชายเดี๋ยวเราไปตกปลากันต่อครับ
โอเค
นะฮะกำลังมันเลยครับผมอะไม่ต้องกลัวครับผมอะ
แต่งั้น
ครับ
น้องๆหรือเพื่อนๆนักตกปลาท่านใดต้องการเรือ
นะฮะ
นะแม็กบอกเบอร์โทรอีกทีหนึ่ง
ครับ
ก่อนที่เราจะจากกันในตรงนี้นะครับ
ครับผมสามารถติดต่อมาที่ 0971542050 ครับผม
โอเคนะครับครับเดี๋ยวเราไปตกปลากันต่อครับ
ถ้างั้นเราไปตกปลากันต่อโอเค
ครับบ๊ายบายโอเคครับ
ไปเล ย